เอาใจบ่พอยังเปิดสะดือให้เบิ่งอีกนะเนี่ย
ร้องเพลงให้ฟังด้วย
เอาใจ เอาใจไม่พอเลยนะต้องเปิดสะดือให้ดูด้วย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่ที่วัดป่าพนมกรอนนะคะ เหตุการณ์ที่เห็นอยู่เบื้องหน้านี้อาจจะวุ่นวายบ้างนะคะ แต่ว่า
วุ่นวายเรื่องกินค่ะ
วันนี้ วุ่นวายเรื่องกินค่ะ เราคิดว่าท่านผู้ชมก็อยากกินเหมือนเรานะคะ เจ้านี้อร่อยมากนะคะ ใครที่เปิดเข้ามาดูนะคะ ก็อนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะคะ ติดตามช่องยโสธราด้วย <laughs> สมาชิกให้สมาชิกรับแล้วก็ติดตามช่องด้วยนะคะ
อ้าว จ้า
ค่ะ
นี่ของคุณยายต้องเอาตัวนี้นะคะ ของคุณยายผมก็จะให้แกเป็นมันๆเยอะๆ จะได้ไม่แข็ง
ไม่ต้องกลัว
แกจะได้เลียเอาเลียเอาเลย แกบอกว่า อุ้ยนางไปเอามาจากไสไปเอามาอีก
พูดแล้วค่ะ รับได้เลยค่ะ
จ้าเช่นกันเช่นกันเด้อ
ถังขยะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ คุณแม่คะผ้าป่าตัดฝั่งนู้นนะคะ
ค่ะ ได้ได้ด้วยความยินดีค่ะด้วยความยินดี
เชิญนะคะ ตักแค่หมดนะคะ
กาแฟร้อนเด้อ กาแฟร้อนเด้อ โอวัลตินร้อนเด้อ มีบริการคือการใด เห็นแต่สาวสวยไปยืนอยู่ตรงไหนก็ไม่แห่ให้บริการแต่ตรงนั้นไม่ได้นะ กาแฟก็มี โอวัลตินก็มี อันนี้ อันนี้ อันนี้มันเยอะ อืม ตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ มือสั่นเลย ช้อนนะคะ ช้อนเด้อ
รับช้อนด้วยนะคะ
ไปนี่เป็นพิธี ไป ค่ะ ด้วยความยินดีค่ะ จ้า อย่าทุกข์อย่าจนนะ จะหมดจานแล้วนะคะ
จะหมดแล้วค่ะ
จะหมดจานแล้ว แต่ทีนี้ถ้าใครอยากได้เอาถ้วยมา ใครอยากได้ไปหาถ้วยมา
ยังยังมีอยู่ประมาณห้า
ครับ ถ้วยละอยู่ห้าสิบนะคะ
หมดหมดก็คือหมด กลับบ้านแล้วกลับบ้านเลย ทำบุญใหม่ค่อยมาใหม่
อ่ะตัวเล็กกินเยอะๆนะลูกจะได้โตเร็วๆอ่าอย่าดื้อด้วยเพียงเพียงเอากินแล้วสวยเหมือนพี่นะ
อย่าดื้ออย่าดื้อ เพียงเพียง
ลงจะพาอีก
อย่าดื้ออย่าดื้อมีคาถาให้ด้วย
ตัวเล็กได้ใหญ่แล้วตัวใหญ่ละ
กินแล้วไม่สวยเหมือนพี่อย่าไปกินนะลูก
ลงจะพาอีกเที่ยงอีก เจ๊แปร เหยียบเหยียบแปรเขากินกาแฟเอากาแฟให้แกไป
กาแฟ
กาแฟก็ได้จ้า
จ้า
มีบริการตักอยู่ในถุงดำนะคะตักตรงนั้นเลยมาใส่น้ำที่นี่นะจ๊ะ
ตักมวยยังดักทุงดำโอ้ย
เอาเลยค่ะโอวัลตินก็มีสำหรับคนที่ชอบนะคะ
พี่กินเลยอย่าคิดถึงหนูนะมันอร่อยจริงๆ
โอ้มารู้อัดใจมาใจผมวะ
ทำไงล่ะ ทำไงล่ะทางนั้นน่ะ
คิดถึงก็ศูนย์แปดแปดเจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดห้าสองหกค่ะเอาอีเมลไหมคะ
อ่า เบิ่นเด้อ
มาจ้า
ใส่ผมไหว
มาจ้ามาจ้า
ส่งไปเลยค่ะเอาโอเคอ่าไปอ่าเอาอะไรก็เอา อันนี้ก็ได้
มีฟันไหมคะ
<laughs> มี
ถ้าไม่มีฟันเดี๋ยวจะตักของนุ่มๆให้
ขอกาแฟสักสองถ้วยจ้า
อ่ะช้อนช้อนด้วยนะคะพี่ช้อนด้วยจ้ะ
เดี๋ยวตอนนี้เอาไอติม
ช้อนด้วยใส่ถุง
ไม่เอาไอติมเหรอ
ขออนุญาตหยิบเลยนะคะ
อ๋อฟันน้ำนมกำลังขึ้น
เก็บ
<laughs> เออ
ตักที่ถุงเลยนะจ๊ะถุงดำจ้า เชิญผู้นำนะคะมาเลยค่ะ รับกาแฟ
โอ้โหด้วยความยินดีค่ะ
จุดเอิมเปมุนฉันទៅ เอามาธนบัตร
เยอะน้องการกาแฟโอ้ยติดยังหน้าบาท
ใครก็มาเพราะว่าสวย
เทียมาว่ะ
เงินเสียเต้
อ่าพี่อ่ะ
นู่น บอกมือน้องครั้งสีน้ำเงินนะ
อ่ะ
ฟังนะ
บอกแสงสีน้ำเงินนะ ระวังโถ
นี่เย็นการอุตสาหการโตของเรียนแล้วเอง
เอาเรียน
อะไรจ้าคนสวยกินกาแฟด้วยบ่
คนสวยจะกินไอติมเห็นคนตักไอติมสวย
อ่ารับกาแฟค่ะ
<laughs>
สวยกว่าเราอีก เราก็เลยต้องมากินของเขา
จะได้สวยเหมือนกันไง
ใช่ค่ะ
พี่จ๋า
คือน่ารักนะเนี่ยดูไอติม
ใส่ตัวด้วยมาของพี่สามสามตัวใช่ไหมหนูกลัวจะพี่จะไม่ได้มา
อ๋อ
พี่มาเอาก่อน
เอาพี่มาเอาก่อน
แทรกคิวเลยบ่
ผู้นำชุมชนใช่ไหมเชิญผู้นำชุม
จะได้มีกำลังในการทำหน้าที่ต่อไป หนึ่งสอง มา ช้อนเด้อ
รับช้อนเลยค่ะ
เดี๋ยวคุณแดงอย่าอย่าน้อยใจนะ
กาแฟนะคะ
อย่าน้อยใจนะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูแถมตัวให้เดี๋ยวหนูแถมตัวให้ เอาเอาไปเลี้ยงที่บ้านด้วยเอาไปเลี้ยงที่บ้านด้วยเออ
รับโอวัลตินไหมคะ รับโอวัลตินไหม ร้อน
เดี๋ยวนะอันนี้หนูให้เจ้าหน้าที่เขาก่อน ใส่น้อยก็ว่าหนูอีกใส่เยอะก็ว่าหนูอีก
ๆ <laughs>
เดี๋ยวยายเนี่ยมันนี่หอมแก้มเลย
ยายจะโดนหอมแก้มก็งานนี้แหละ
เอาใจยาก ค่ะด้วยความยินดี
เราจะได้สวยไปพร้อมๆกัน
ใช่สวยๆไปด้วยกัน
หนูจ๋า ขอโอวัลตินยายสักแก้ว
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
จ้า กี่ถ้วยคะไม่เอากี่ถ้วยสองถ้วยนะไม่ต้องบอก
ครับสำหรับญาติโยมที่ จะทำบุญในการปิดทองลูกนิมิตนะครับเที่ยงตรงนะครับเราจะหยุดทั้งหยุดให้บริการทุกชนิดนะครับเพื่อจะได้ตระเตรียมพื้นที่นะครับ ฝากประชาสัมพันธ์กับ เจ้าหน้าที่ที่จำหน่ายแผ่นทองก็ดีนะครับเที่ยงตรงหยุดทันทีนะครับเพราะว่า ทุกภาคส่วนจะได้เตรียมความพร้อมนะครับเพราะว่าถ้าญาติโยมยังเข้ามา ข้างในก็จะ การจัดสถานที่อาจจะ ไม่พร้อมนะครับ
ยายจ๋าเอากี่ถ้วยจ๋า ไหนยายนี่เรื่องมากใช่ไหมหรือใส่เยอะๆเลย นี่ใส่เป็นทดเลยกินไม่หมดเอามาห้าร้อยเด้อ จ้ายายอายุมั่นขวัญยืนเด้อยายเด้อ ไปทำบุญทำทาน จ้า ไปมีบุญที่ไหนไปเจอหน้ากันที่นั่นเด้อ
ช้อนจะไม่มีแล้ว
กาแฟอะไรหอมแท้พี่
กาแฟก็มีค่ะ เชิญรับได้เลยจ้า
เอาช้อนช้อนช้อนกาแฟให้ก็ได้พี่
มีช้อนกาแฟแทนนะคะ ช้อนนี่หมดแล้ว
กาแฟจะต้อยเอาไปแล้วจ้ะเอาไปให้คุณแปร แปรไม่เอา ไปให้ยายเอาไปให้คนอีกคนก็อยากอีกเอาให้ ขอบคุณค่ะขอให้รวยรวยนะคะ
คนสวยมันก็เหนื่อยอย่างนี้แหละค่ะ
แม่นแล้วครับ
น่าจะมีบริการนวดนะข้างหลัง
เมื่อมาสวยเนอะไม่ใช่สวยเลยจะสบายนะ สวยเลยเป็นทุกข์เรา
สวยลำบาก งานเยอะ
อ่า จ้าด้วยความยินดีนะจ๊ะ สาธุยายใส่ถั่วไหมอ่ะ นั่นไงถั่วยายอย่าลืมนะยายอย่ามองเห็นคนสวยแล้วก็ลืมหน้าลืมหลังน่ะทำไมเป็นอย่างนี้นะ
เนี่ยใส่ช้อนนี่แม่จ๋า
เขาบอกเห็นคนสวยแล้วอย่าลืมใส่ถั่ว พี่คะ แน่หนูจะพยายามให้ได้ครบหมดทุกๆคนนะ
เราก็นั่งอยู่แถวนี้แหละมารับทาน เออถึง
จ้าหนูมาจากสุรินทร์ค่ะ ค่ะ กาแฟนะคะโอวัลตินร้อนด้วยนะคะกินที่ฉันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
คิดถึงยโสธราด้วยนะคะ
นี่ไงคะคุณแม่ขากาแฟโอจากกาแฟร้อนโอวัลตินร้อนไม่อิ่มแล้วมาอีกนะคะนี่หนูจะหาตัวคุณสูบบุหรี่ก่อน ไหน
ใครสูบยาเธอ
อืมเนาะไอเรายิ่งแพ้แพ้ด้วย ร้านนี้เขาอร่อยจริงๆนะคะ แต่มันอยู่ มันอยู่กับคนตักด้วยค่ะแต่กินของดิฉันแล้วไม่ผิดหวังเลยค่ะ
อืม
จะงานมาก
ตักที่ถังขยะเลยนะคะคุณพ่อจ๋า
ทำยังไงจะขายออก
ซองทิ้งถังขยะเด้
ทำยังไงก็จะขายไอไอติมเขาออกนะเขาก็พูดไป
อ
<laughs> อ่า เออ หนูจะพยายามให้ได้ ทุกคนนะ
อืม กินไอติมแล้ว
ค่ะใส่ถั่วด้วยนะจ๊ะ ค่ะได้ค่ะ
ใส่ถั่วด้วยค่ะ โอ้ หายใจก็ไม่ออก
ขอประทานอภัยด้วยนะคะที่ยืนรอตั้งนานกว่าจะได้ทานนะ
ขอกาแฟด้วยค่ะทางนั้น
ยืนนานๆ
อ่ามารับกาแฟเลยมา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 
ค่ะ
งั้นชงกาแฟก่อนแล้วค่อยไอติมตามหลังเนาะ
สาธุจ้า
ได้มารับกาแฟก่อนก็ได้จ้า
จ้าเดี๋ยวเอาไปจะได้ใจ
อืม เอาไมโลไหมคะ
ขอโทษนะคะที่ให้ดารามายืนรอ เป็นความผิดของดิฉันเองค่ะ
อันนี้น้ำร้อนกดเลย
จ้า
จ้า
นานๆก็ได้จะได้มองหน้าคนสวย
จ้า
จ้า
รอได้
ใส่ถั่วด้วยครับหนูอย่าลืมช้อนนะคะลูก
ไอติม เราจะไอติม
รับเลยค่ะรับกาแฟรับเลยจ้า
พยายามที่จะให้ได้ทุกคนค่ะ คนละเล็กคนละน้อยก็เอาเนาะ ก็ได้แจกแจก ครับ
รับกาแฟก่อนก็ได้นะจ๊ะด้านหลัง
ขอประทานอภัยที่ให้ยืนรอนานนะคะ ค่ะ ค่ะ ด้วยความยินดีค่ะ
ไอติมไอติมเสร็จก็กินกาแฟเย็นตามหลัง กินร้อนก่อนไม่ค่อยกินเย็น
กินร้อนแล้วมากินเย็นนะ
กินร้อนก่อนค่อยกินเย็น
ขออนุญาตเช็ดหน่อย
นะ
ขออนุญาตเช็ดหน่อย
คุณยายกาแฟเหรอดิ
ขอประทานอภัยที่ให้รอนะคะ
อ๋อ
ช้อนด้วยค่ะคุณพี่ ช้อนค่ะ ใส่ถั่วด้วยนะคะ
ขออนุญาตนะคะ
ถั่วนี้คือเราทำมาตอนเช้าเลย สดๆเลยร้อนๆเลยนะคะ ไม่มีการค้างคืนเด็ดขาดค่ะ กินแล้วไม่ปวดท้องค่ะ กินแล้วหล่อขึ้น ดีขึ้นค่ะ
กินแล้วหล่อขึ้น ตายละ กินแล้วหล่อเอาเลยเอาเลย
ขอบพระคุณค่ะ
สาธุค่ะ
ท่านหาที่นั่งทานก่อนไหมคะ นั่งหาเก้าอี้นั่งทานก่อนไหม พี่คะพี่คะนี่ตรงนี้ค่ะนี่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 มานั่งทานตรงนี้ก่อนค่ะ
รับกาแฟเชิญทางนี้ได้เลยจ้า รับได้เลยจ้า
ทานเสร็จแล้วค่อย เราก็ดื่มกาแฟอีกถ้วยนึงแล้วก็ค่ะ
ก็จะรับกาแฟใช่ไหม กี่แก้ว อ่า เชิญค่ะ ตัดได้เลยนะคะ กรรไกรอยู่นี่ค่ะ
ขอไอศครีมสามถ้วยด้วยค่ะ
อ้าว นี่ค่ะ อะไรล่ะ ตัวเอง
ขอสามถ้วยค่ะไปให้คุณยายในเต็นท์ค่ะ
ตัวเองมากับใคร เหรอ มาทำไมมาอยู่ตรงนี้เลย รับกาแฟก่อนไหมคะ อ๋อเหรอ
ขอบพระคุณค่ะ
โอ
ข้อบพระคุณค่ะ
ย เห็นไหมสองรอแล้ว
ถ้วยที่สองสองช้อนนะคะ
เดี๋ยวอาจารย์เขาไม่ให้อาจารย์เกษียณแล้วนะอาจารย์ต้องแบบ
เพิ่มช้อนที่สาม
เห็นไหมมีคนที่ของทำเยอะมาก
เขาเห็น ค่ะ
เห็นไหมจะไปมุไม่ไม่ไปมุทิตาก็ไม่ได้นะอาจารย์ว่าเขาไปตามอยู่บ้านนี้
สามถ้วยค่ะ
จานแอนจานแอนเอาเอาถ้วยกาแฟมาให้หนู
แอนจ้ะ จ้ะโอเค ช่วยทำเขาทำงานให้คน เออ ก็มาอย่างนี้ละค่ะ
เช่นกันค่ะ เนี่ย บริการเขาไม่พอเราต้องโชว์สะดือให้เขาเห็นด้วยนะคะ ร้านนี้ก็เลยขายดีมากเขาไม่ไปที่อื่นเลย
ทำมาตลอดเลย
ต่างให้พอต้องโชว์สะดือให้เขาดูอีก
ที่คุยก่อนเพราะว่าเหนื่อยนะ ลูกค้าชวนลูกค้าคุยก่อนนะ
นี่หมดไปแล้วหนึ่งถังนี่จะบ่าวหมดยัง เอาน้ำเปล่า
ค่ะค่ะ หนูว่าไม่ได้ขึ้นไปหางานอีกเลย
ตอนนี้หลังจากคุณคุณพี่เสื้อขาวไปอ่ะ
งานเยอะ
หนูขอคนละถ้วยนะคะ หนูจะให้คนละถ้วยเท่านั้นนะ
เขาหมดแล้ว
อันนี้เอาไปให้คุณยายด้วย
จ้าจ้าจ้าด้วยความยินดีค่ะยายด้วยความยินดีจ้ะ
คุณยายนั่งอยู่ในเต็นท์
เดี๋ยวตักแค่หมดนะคะ หนูไม่มีเติมแล้ว
ครับก็ให้เวลาอีกห้านาทีนะ สำหรับญาติโยมที่จะปิดทองลูกนิมิตนะครับ ก็เราเปิดโอกาสให้ตั้งสองวันแล้วนะครับ
ค่ะสาธุค่ะ สาธุค่ะ
เพราะว่า เมื่อ
อ่าค่ะ
กำหนด เวลาแล้วจะต้องตรงต่อเวลานะครับ
ค่ะ อาจารย์นั่งข้างในใช่ไหมคะ
เดี๋ยวก็จะได้เตรียมข้างในก็จะได้
ค่ะค่ะเดี๋ยวหาเดี๋ยวไปแวะ
จะได้เชิญเจ้าภาพ
ค่ะสาธุค่ะ
ขึ้นมาด้านบนนะครับเดี๋ยวรอความพร้อมอีกสักครู่นะครับ
ได้ได้ได้
ช่วงนี้ก็จะ
มกรา
ได้อ่านรายนามพระภิกษุสงฆ์ ที่ได้กราบอาราธนานิมนต์มาครับ
จากอะไรที่ว่าพัฒนาผลงาน เดี๋ยวพาเที่ยว จ้า
ค่ะ
โอ้สี่ยี่ห้ามกรา
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ จะรักสุรินทร์นะอาจารย์ จะรักสุรินทร์จะอยากมาอีกอาจารย์บุญหงาจะมาอีก
สำหรับรายนามพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์
หนูจะหนีให้คุณแม่ไหมถึงสองถ้วย
ที่ได้อาราธนาเจริญชัยมงคลคาถานะครับ
ไหน สวยเปล่าไหนดูหน้าตาหน่อยสิ
จำนวนสิบรูปรูปที่หนึ่ง
ไม่สวยไม่ผ่านนะไม่ให้นะ แต่ก็ดูแล้วก็โอเคอ่ะ
อ่าเห็นไหมผ่านว่างั้น
พระเดชพระคุณพระศรีปริยัติมงคล รองเจ้าคณะภาคสิบเอ็ด รูปที่สอง
ค่ะใส่
พระเดชพระคุณพระมงคลเมธาวัฒน์ ที่ปรึกษากองงานเลขานุการเจ้าคณะภาคสิบเอ็ด รูปที่สามพระมหาทองสืบเขมปัญโย เลขานุการเจ้าคณะภาคสิบเอ็ด รูปที่สี่ พระครูสุทัศน์มุนีเลขานุการรองเจ้าคณะภาคสิบเอ็ด
เชิญเลยนะจ๊ะเชิญเลยนะจ๊ะ
รูปที่ห้าพระครูโสพลธรรมรังสี เจ้าคณะอำเภอเมืองสุรินทร์ลำดวนเจ้าอาวาสวัดป่าโยธาประสิทธิ์
นี่แหละอาจารย์เจนรองอธิการ
รูปที่หกพระครูศิลวิสุทธิคุณเจ้าคณะอำเภอปราสาทวัดวันนวรารามรูปที่เจ็ดพระครูสถิตปัญญาคุณเจ้าคณะอำเภอกาบเชิงวัดบุรพารามพระรามหลวงเฉลิมพระเกียรติรูปที่แปดพระครูธรร
รองอธิการก็ยังไม่มาเรา เชิญเลยนะจ๊ะรับกาแฟค่ะ
มวรคุณเจ้าคณะอำเภอศรีขรภูมิศรีนรงค์ที่พักสงฆ์จตุระสมณรังสรรค์
กินร้อนแล้วก็กินเย็นนะจ๊ะ
รูปที่เก้าพระครูปราโมทธรรมวงศ์ที่ปรึกษาเจ้าคณะ
บ้านนี้ไม่ค่อยกินโอวัลตินเลยเนาะ บ้านนี้กินกาแฟ
เจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์วัดไตรรัตนารามและรูปที่สิบพระครูพนมศรีลาจารย์เจ้าคณะอำเภอพนมดงรักวัดป่าเขาโต๊ะนะครับ
ใช่ไหมคะ ง่วงนอนก็มาเลยค่ะรับคนละแก้วสองแก้วค่ะ
ซึ่งเป็นพระเถระ สงฆ์สมณศักดิ์สิบรูปที่ได้อาราธนาเจริญชัยมงคลคาถาซึ่งจะขึ้นยังอาสน์ภายในอุโบสถนะครับ สำหรับรายนามพระสงฆ์จำนวนหกสิบสองรูปที่ได้อาราธนาสวดทักษิณานุปทาน
รับโอวัลตินไหมครับ
จำนวนหกสิบสองรูปประกอบด้วยพระมหาธนัญชันปุญญเมธิโกเจ้าคณะอำเภอสำโรงทาบวัดบุรพารามพระรามหลวงเฉลิมพระเกียรติพระมหาดีเด่นวารุตตโม
รับกาแฟได้นะจ๊ะ
เจ้าคณะอำเภอจอมพระสนมที่พักสงฆ์เตชะมหพันธ์
รับเลยจ้ารับเลยจ้า
พระครูปลัดเฉลิมเกียรติจิระวัฒโนเจ้าคณะอำเภอสังขบัวเช
ถุงอยู่ทางนู้นนะจ๊ะ
ษ วัดสุทธิธรรมาราม
ขยะ
พระครูธรรมธรเสงยานิสังวโร
ใครเอากรรไกรเราไปอีก เนาะนะ
เจ้าคณะอำเภอท่าตูมชุมพลบุรีวัดป่ามหานครธรรม
อ๋อโอเคค่ะ
พระครูใบดีกาสุวิทย์ กัตตะสาโรเจ้าคณะอำเภอโนนนารายรัตนบุรีวัดบ้านจบก
ช่วยเอาถุงไปทิ้งทางฝั่งนั้นนะคะ
พระมหาประทีปฐานายุตโตเจ้าคณะอำเภอขวาวศรีนรินทร์ที่พักสงฆ์ขันติพโลประวาสุข
อ่า
พระครูมงคลประภัสสรศิลคุณเจ้าคณะตำบลเฉลียง
แม่อร่อยใช่ไหม
วัดแสงธรรมพระครูสุนทรปัญญารังสีเจ้าคณะตำบลนาบัววัดกระทมวนารามพระครูสุนทรปุญญาภินันท์เจ้าคณะตำบลนาดีวัดตำปูง พระครูสุรจิตโสพลเจ้าคณะตำบลตาอ่อง
แม่อร่อยแม่เลยพาลูกมาไป
วัดแจรนสัมพันธ์พระครูไพรัตน์ปัญญาพรเจ้าคณะตำบลในเมืองวัดโพธิญาณรังสี พระครูเสถียรธรรมสิริเจ้าคณะตำบลกังแอนวัดป่าตาเมือน
ได้ห้าถ้วยแค่นั้นเอง
พระธิการวิชาญอาทโรเจ้าคณะตำบลโชคนาสามวัดกระวันหินโคน
รับกาแฟแทนเนาะ
พระครูภาวนาศิลคุณเจ้าคณะตำบลโคกยางวัดสี่เหลี่ยม พระครูวิวัฒน์วรวงศ์เจ้าคณะตำบลเชื้อเพลิงวัดป่าสวายทอง
นี่ค่ะนี่ค่ะสีเขียวเชิญรับได้เลยจ้า เชิญรับได้เลยจ้า
พระครูอัฏฐธรรมโสภิตเจ้าคณะตำบลสังขะวัดบ้านดา
รับไมโลนะคะ
พระธิการประวัติขันติวโรเจ้าคณะตำบลบัวเช
กรุณาทิ้งใส่ถุงด้วยนะคะ
ษฐ์วัดป่าขันติธรรมาราม
นายถุงขยะตรงไหนเนาะ
พระครูไพศาลกิจจาภิวัฒน์เจ้าคณะตำบลขวาวศรีนรินทร์วัดป่าอัมปึน พระธิการสุรศักดิ์สุรศรีโลเจ้าคณะตำบลจอมพระวัดป่าโคกยาง พระครูสันตยากรเจ้าคณะตำบลท่าตูมวัดป่าท่าตูม พระครูพิมลปัญญากรเจ้าคณะตำบลชุมพลบุรีวัดป่าร่มไทร พระธิการชัยมงคลวุฒิธรรมโมเจ้าคณะตำบลระเวียงวัดป่าเมตตาสามัคคี
นั่นจ้า รบกวนค่ะรบกวนถุงดำนะคะ
พระครูสุนทรปัญญาโสพลเจ้าคณะตำบลสำโรงทาบวัดป่าบ้านงิ้ว
คนละคำ คนละคำ
เจ้าอธิการชัชวาลชินวโรเจ้าคณะตำบลระแงงวัดโคกอาโพนสวาย พระครูนิติธรรมาภิบ
ระวังน้ำร้อนด้วยนะคะน้ำร้อนด้านหลังนะคะ
พระครูนิติธรรมาบาลเจ้าคณะตำบลแหนงมุดวัดภูแก้วพรหมณี พระครูโสภิตธรรมยานเจ้าคณะตำบลบักใดวัดป่าสามัคคีธรรม พระครูถาวรธรรมวงศ์ เจ้าอาวาสวัดป่าดงคู พระครูไพศาลปัญญาภรณ์เจ้าอาวาสวัดป่าขวาวศรีนรินทร์ พระครูปลัดวรเมธสติสัมปันโน เจ้าอาวาสวัดป่าบวรสังฆาราม พระธิการประศักดิ์คำพุทโธคำพุทธโร เจ้าอาวาสวัดป่าแสงอรุณ เจ้าอธิการทวัฒน์ธนศรีโล เจ้าอาวาสวัดป่าสมใจ พระครูวิมลวชิระคุณ เจ้าอาวาสวัดป่าตะเคียน พระครูสุทธิวิโมก เจ้าอาวาสวัดบ้านเฉนียง พระธิการสำเนาสุขิโต เจ้าอาวาสวัดมงคลนิมิตร พระครูวิเวกวัฒนคุณ เจ้าอาวาสวัดป่าไตรวิเวก พระปลัดอาคมนันทิโย เจ้าอาวาสวัดนิคมพัฒนาราม
บอกว่าให้เปิดหน้าด้วย
พระอธิการจีรศักดิ์จิรธรรมโม
ตายแล้ว อยากกินไอติมก็ต้องเปิดหน้าเลยนะ
เจ้าอาวาสวัดตาลวก พระอธิการสนิทกุศลจิตโต เจ้าอาวาสวัดพนมศิลาราม พระสนิทจาโค
ดีใจมากเลยได้กินกับด็อกเตอร์
เจ้าอาวาสที่พักสงฆ์พมกระเพอ
จะเก็บจะกลับบ้านแล้วนะ
พระชนชยธรรมโม เจ้าอาวาสที่พักสงฆ์สยาเย็น พระครูสังฆรักษ์สุขอำนาจธีรธรรมโม เจ้าอาวาสวัดจอมสุรินทร์ พระอธิการทวัชชัยธนปัญโย เจ้าอาวาสวัดชัยวราราม พระอธิการประดิษฐ์ขันติพโล เจ้าอาวาสวัดโดนออง พระธิการบุญเต็มอติวิโร เจ้าอาวาสวัดขันติศรีมหาโพธิ์ พระครูพิพัฒน์จินดาภรณ์ที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลโคกยางวัดโคกธมบรมจินดา พระครูคัมภีระปัญญาจารย์ เจ้าอาวาสวัดป่าไทรทอง พระอธิการอนุกูลสันต กายโย เจ้าอาวาสวัดเบญจศิลาราม พระธิการกังวานเลสโก เจ้าอาวาสวัดเชื้อเพลิง พระ สัจชัยวชิ ริโย เจ้าอาวาสวัดละออกปฐมพัฒนา พระธิการสมิทขันติโก เจ้าอาวาสวัดป่าสำโรงพัฒนาราม พระเสมือนกิตติสาโร วัดป่าพนมกรอน พระสุรพลขันติพโล วัดป่าพนมกรอน พระสันติสิริมังคโล วัดละออกกฐมพัฒนา พระสุทัศน์ พระจำเนียน พระครูไพศาลกิตติคุณ เจ้าอาวาสวัดป่าโคกกะเหลา พระสวภา เจ้าอาวาสวัดป่าขี้เหล็ก พระอธิการแมนมันตธรรมโม เจ้าอาวาสวัดป่าเสม็ด พระสำเริงโกวิโท เลขานุการเจ้าคณะอำเภอสังขะ วัดป่าโยธาประสิทธิ์ พระอภิชาติ เลขานุการเจ้าคณะตำบลนาบัว พระกิตติศักดิ์อธิชาโต เลขานุการเจ้าคณะตำบลนาดี และพระสันพิษปัญญาวัฒโน เลขานุการเจ้าคณะอำเภอเมืองสุรินทร์ลำดวน วัดบุรพาราม พระรามหลวงเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งเป็นรายนามของพระสงฆ์ ที่ได้อาราธนามาสวดทักษิณานุปทาน เพื่ออุทิศถวายแด่หลวงปู่เห